กด ready เลย เอาล่ะ ตอนนี้หมูมาแล้วนะครับ เป็น8คนเต็มห้องเลยว่ะ
ยับ
เดี๋ยวรู้กันว่าใครว่าเป็นเพจเราไหม
หมูมึงเลือกตามอ่ะมึงเลือกนักวิ่งในตำนาน
เลือกกันเลย
เอามาสักทีสิ
ใครเป็นโปเตโต้นะฮะ
อีกแล้วว่ะได้ยินเสียงแล้วว่ะ
อีกแล้วเหรอ
เสียงแล้วอ่ะ
ได้ยินอ่ะ
พี่ว่าพี่ได้ยินเสียงอ่ะ
พี่นัท
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
คอมีโป Khunlun
รู้สึกเกมมันมืดขึ้นไหม
ไม่
มืดขึ้น
ไม่เราเป็นต้อหรือเปล่า
มืดขึ้นนะพี่จริง
ๆตอนนี้พอ
นั้นเลย
ต้อพ่อไอเตอร์เตย
เอางี้เลยนะ
บอกไม่เกี่ยวเลยด้วยเนี่ย
พ่อไอเตยเตย
เอางี้เลยนะ
เตยคุณนี้ไง
เอาแท็กซี่เลยว่ะ ไอ้เหี้ยลูกชิ้น
เป้าหมายของพี่คือตัวที่อยู่ชั้นล่าง2ตัว
อ่าฮะ
ประกาศให้รู้ไว้
ว่าหัวใจรักจริง
ไม่เคยทอดทิ้ง
ให้ใครเสียใจ
Professor X นี่ฉันคอยเธออยู่
ร้องเพลงเพลงนี้ ว่าสละไอ
ให้แทนหัวใจ
เดี๋ยวดูปุ่ม
ขำได้ตัวแชมป์
ไหนมาดูดิ
โคตรลิง
หน้าตัวมึงไม่ต่างจากกูเลย ไอ้ลูกชิ้น
ฟุกแล้วทำไมฟุกต้องมาอยู่กับพี่ตลอด
อะไร
ทำไมว่าพี่รังเกียจ
เอ้าผมอยู่ข้างบนผมนะทำไมอ่ะ
คอมีสเตลบอย
พี่มันมีใครไม่รู้อยู่ห้องไอ้ที่มันมีกล่องๆอ่ะ
ไม่เอาอย่าพูดเลยไม่เอาไม่เอาอย่าพูดไม่เอาอย่าพูด ไม่เอา
อีแชมป์ตบปากแตกเลย
ไม่รู้มันใส่ชุดสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะเมื่อกี้เห็นแวบ
ๆไม่
น้ำเงินน้ำเงินกระโดดกระโดดว้า
น้ำเงินไอหมูละ
จริงจังแค่ไหน
ยังไม่จบอีก
ตัวปลอมนี่ กล้าเอาตัวปลอมมาหลอก
ๆลูกชิ้นกูหาหน้ามึงว่ะ
คือหน้ามึงยิ้มตลอด โคตรหา
ไอ้ยังปั่นอ่ะ
ฉันรู้สึก
โอ้ยเสียงลิฟต์ด้วยใครขึ้นลิฟต์อ่ะ
ใครจะขึ้นลิฟต์ล่ะคะ จัดไปก่อนหนึ่งดอก
บัสลงมาเลยอ่ะพี่
โหเป็นทอย
เฮ้ยว่างเนี่ย ตกแมป
เฮ้ย โจไอโอ๊ตดูกล้องดูกล้องเร็ว
ดูกล้องก่อน
สปอต
กล้องมา
ตบกล้องนี่ตบกล้อง
ฉันรู้ว่าเธอพยายาม
ว้ายว้ายไอ้ลูกชิ้นวิ่ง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 เว้ยวิ่ง
ได้หนึ่ง
มันกดคิวได้นะ
ทำไมวะ
กดคิวแล้วมันจะเอ็นหัว
เฮ้ยเอ็นหัวได้เออ เอ็นตัวยิงเลย
ถ้าจะวิ่งก็ต้องวิ่งให้เร็วนะ
ถ้าจะอยู่ข้างบนกันนะ
ชิวมาพา
พี่ไอ้ฟุ๊กมันแอบอยู่ในตู้อ่ะ
โอ้ย
ไป
มัน
เฮ้ยน้อง
เขาอยู่ตู้เมื่อกี้
นอนอะไรในตู้เหรอฮะ
พี่มงโดนแล้ว
พี่มิวผมโคตรโกรธพี่มิวเมื่อกี้
เป็นทอย
ทำไมเหรอ
พี่มิวเปิดตู้ผมทำไมอ่ะ
สัตว์ stealth ดี
อยู่ไหนนะอีกหนึ่งตัว
ไม่ต้องลนจนเปิดไมค์ลูก
พี่ไม่
กดอะไรไป
ได้เปิดตู้แกนะ
ไม่เหลือ
ๆซีเหรอ
โอ้เจอ
โอ้โห โอ้โห แม่ใจคอ
ขา
ใจคอโอ้โหไอ้เหี้ยทางออกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
น่าอร่อยจังเลยเหลือเนื้อให้กินบ้างไหม
สาย stealth
ไอ้แชมป์สม
โอ้โห easy game ว่ะ
นี่ไงพูด
โอ้
บอกแล้วพี่นัทถ้ามีผมเป็นผีอ่ะผมจะเป็นผีที่ดี
เหี้ยเอ้ย
จะมาพูดทำไมวะเล่นเป็นคนไม่เหรอ ต้องรอดสิถึงจะเป็นคนที่ดี
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่กูแล้วว่ะ ใครวะ
ไม่ใช่ผมเหมือนกัน
ใครอ่ะ
ไอ้หมูปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เบนทอยโอ้ยตัวนี้ไม่มีอะไร
ผีกา
เออ
ผีก็หลงโปง
ผีเห่าผีเห็บ
ผีต้องมีคนเกาหัวให้
ผีเก้าหัวเฮ้ย
เดี๋ยวแล้วเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
กูอยู่ตรงไหนดีเนี่ยของโลก
แต่แบบไม่ค่อยไม่ตีอ่ะเดินตามเอา
เอาเป็นว่าถ้ามันขึ้นมาเนี่ยเราก็แยกย้ายเลยนะ
โอเคพี่
ไปอยู่ตรงพัดลมอ่ะพี่
รู้เลยว่าอยู่ไหนกันนะพูดอย่างนั้น
ก็เอาสิก็มารู้ก็มา กลัวเหรอ
คนพี่ผมเป็นคน
เกลียดหน้าพี่นัทมาก
หน้าพี่นัทไม่อะไรพี่ต้องดูหน้าไอ้ลูกชิ้น
ไหน
นักวิ่งโลก
หน้าไอ้ลูกชิ้นนี่อย่างปั่นอ่ะ
เอาเฮ้ยโอ้โหมึงรีบเหรอ
ทำไมเสียงมันใกล้จังวะ
ไม่มีอะไรหรอก
นี่ฉันคอยเธออยู่วะ
ดูคนละประตูจะได้ไม่เปลืองแบต
อย่าไปถอย
ไม่แล้วมึง
แต่ก็
ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่อ่ะนะผี
มันกำลังมา
โหดอ่ะ
กำลังมา
เลือก very hard กันเลยนะ
มันกำลังมา
ใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติพวกเรา พี่ดูประตูโลงศพอยู่ พี่รู้สึกได้เลยว่ามาแล้ว ลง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  ไปไหนก็ไปไปละ
โอ้โหข้างบนนี่แบบเกลียวกราวมาก
กันเน็กกันเน็กกันเน็กอมันจะเน็กกันเน็ก
เฮีย
เป็นเฮียกูเนี่ย
วิญญาณตามติดเหรอพี่
ปิดห้อง ปิดห้องเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแดก โอ้มึง เยี่ยมทอดน้ำป่ากันเหรอมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครวะ
ข้างล่าง
แล้วเหลือกูเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแชมป์อยู่นิ่งๆดิ
อยู่ทำแมวอะไรแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
พี่มิวอย่าไปทางนั้น
เลดี้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เฮ้ยโหย ได้ตัวเดี๋ยววะ
You know right
ข้างบนข้างบน กับข้างล่างพี่ไป
I believe I can fly
ข้างล่างตรงนั้นน่ะถ้าไม่หนีอ่ะพี่บอกเลยนะ
ว่า
พี่เอาแน่
I believe I can fly I believe I can touch the sky
Hello อะไรเหรออ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าดักดิ
เล่นมันดิ
โอ้ยกูยอมแล้วกูมอบแล้วกูปล่อยเมาส์ไอ้เฮ้ย
เร็วพวกเรา
เหยียบผีเหยียบผีดักซ้ายดักขวา
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมนั่นไงนั่นไงแดกมันดิ
ทางนู้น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 
แดกมัน
เอ้ย
อร่อยจังเลยผีนักวิ่ง
โอ้แม่งเอ้ย
ผีมันโหดอ่ะ
รู้สึกว่าใช้เวลาเยอะกว่าพี่นะ คนทั้งหมด
ใช่
ผม
ไอ้แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เป็นผีมั่งเนี่ย
กดเฉย
เหรอ ขิงโคตร ใครเป็นผีวะเนี่ย
คือผมติดบั๊ก
ใครวะ
ไอ้ ใครวะ
ไอ้ฟุกไอ้โอ๊ต
โอ้ยอีกแล้ว
ได้เวลาแล้วสินะ
เชี่ยเฮ้ย
โอ๊ยมันเป็นบ่อยจังวะ
รอด้วยดิ
มันเหมือนเดิมเลยอ่ะมันเป็นรอบสาม
โอ้โหใหญ่จัง
ไอ้เชี่ยใครวะ
ไอ้สัตว์โอเคเฮ้ยใครอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โดนแดกแน่
พี่มาร์ทตรงนี้มันไม่ปลอดภัยหรอพี่
เฮ้ยมันต้องปลอดภัยสิ
ต้องตรงนี้เดี๋ยววะหมู โอ้ยในนี้เด็ดในนี้เด็ด เฮียไปในจุดที่แม่งไปยากๆเลยนี่ หมูไปไหนแล้ววะ
พูดอะไรกันเนี่ย
พี่พูดอะไรคนเดียว
โอ้กูเห็นผีแล้วยาโด เฮ้ยแม่งหายตัวไปไหนไอ้เหี้ย
ผีหายตัวผีหายตัว
นั่นไงข้างหลังมึงอะระวังไอ้ตัวมุดนั่นไงชิปสัตว์ แม่งเฮ้ยตรง
ใครโดนอ่ะ
เดี๋ยว ใจเย็นนะจัน แกโดดไม่ได้ใช่ไหมจันบอกฉันสิ จัน พูดสิ
พี่ไอ้ฟุกมันอยู่ไอ้ตรงเปียโน
กูเห็นผีตรงหน้ากูเลยแต่กูว่ามันพยายามจะปีนขึ้นมาอยู่แต่มันคงทำไม่ได้ตอนนี้
ผีขึ้นมาชั้นบนแล้ว
แม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what พลังมันชัดมากจริงๆว่ะ
โอ้พลังมันชัดมากเลย
ย่านความถี่โอ้ยยากเลยนะหมาป่า เรารู้ว่านายจะมาหาเราแต่ก็ยากเลยนะ
แล้วเนี่ยผีอ่ะ
โอ้โห
เสียงไม่ดีเลยแถวนี้
เราได้ที่ซ่อนที่ดีมากๆครับตอนนี้น่าจะไม่โดนแล้วล่ะ
พี่นัทมีเจอละ
เจออะไร ไม่ถึงหรอกอีหนู พยายามเข้านะต่อให้ปีนกันมา3 คนก็ไม่ถึงหรอก
ตรงไหนอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ โอเคโอเคพลัง
โอ้โหเฮีย
โอ้มึงแอบคิดมากเลยนะฟุกเนาะ สี่ชุดมึงนี่แบบ
เฮ้ยนี่จะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยเหรอคะอีผีตัวเนี้ย
ตรงไหนวะ
กะจะรอแดกเลยสินะ
ใช่
ยากหน่อยนะ เฮ้ยมันกวนสัญญาณว่ะสัญญาณกูเสียเลยเนี่ยแดงอย่างเดียวเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปไหนวะนี่แน่ ไม่ใช่กูใช่ป่ะ
เจสัมผัสได้ครับเด็กๆ
เรดาร์แดงมาก
ติดไอ้สัตว์บัก ติดไอ้
ฉันคิดว่าฉันน่ะวีเบน
ใส่มู
ผ่านหน้ากูไปแล้ว
เอาเบนก่อนเบนเนี่ยนักล่าต้องเก็บไว้ก่อน
เปิดประตูลับลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูเปิดประตูลับลงมาเจอผีเย็ดแค่
อะนี่ประตูอะไรเหี้ย
ทะลุไปโอ้กดดิ
เฮ้ยก็ไม่
ผีนักวิ่งอ่ะ
เหี้ยหัวเราะยังอิ่มไอ้เหี้ยใครบังกูเนี่ย
ไม่ใช่กู มีคนแดกตัวปลอมกูไปแล้วหนึ่ง
ใครเอาอะไรบังกูเนี่ย
ลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์ ฉันรู้สึกได้ว่า
ฉัน เธอทำให้ฉันรู้สึกไม่ต่อ14
ฉันรู้สึกได้ เดี๋ยวสิฉัน ขอโอกาส
โอ้พี่นัทอยู่ไหนวะ
ไปเจอแล้ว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 เกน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 
เน็กเน็กที่อะไรล่ะ
I believe I can fly I believe I can touch the sky
กูหลบอยู่ในที่ที่ไม่
นั่นนั่นนั่น
รอดเว้ย
โอ้ easy ว่ะ easy ว่ะ
easy ว่ะโยโย่ อะไรวะเฮ้ยผี
โอ้
เมื่อกี้พี่ก็ตายไม่ใช่หรอ
วิน3อ่ะก็ไม่รู้อะนะ ก็สูงสุดในตารางอะนะ
อืม
อ๋อมีแชมป์ก็3เหมือนกัน
โอ้แบบ นัดกันมาอะไรอย่างเงี้ย
มีใครอยากจะแก้ตัวอะไรไหม
ไม่เอาด่านหมูนะพี่ติดหมู
เอาด่านเมื่อตะกี้
เอาด่านหมูพี่
เอาด่าน
ไม่เอาหมูดิ
เอาหมูเถอะ
ด่านเมื่อกี้ก็ได้
เอาด่านเมื่อตะกี้ด่านที่มันมีสี่เหลี่ยมมาเยอะอ่ะ
ด่านที่อะไรวะ
เนี่ยด่านนี้แหละ
โอ้
สี่เหลี่ยมเยอะ
ไม่ใช่ดิ
เยอะ
ที่เล่นหนังมันตะเกียบเลยอะ กำลัง
ด่านนี้เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โห
ไปอีกไปอีกไปอีก
เรื่องมากว่ะ
มึงนี่ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยฮะ
ไปอีกไปอีก
กูจะเล่นด่านนี้แหละอีดากอีดากอีดาก นี่ห่าเลื่อนอยู่นั่นแหละ Playhouse ลงละครของพวกเรา
เดี๋ยวไอ้เบนซ์ทอยมันก็ไปซ่อนตรงนั้นอีกเหรอพี่
ตาสุดท้ายนะครับเราเล่นตัวเดียวกันหมด เราจะเสก ร่างก๊อปปี้ออกมาด้วย
อนาโตมี
นารุโตะ
ใครเป็นของใคร
ต้องอยู่ด้วยกันวะเนี่ย
แล้วสมมุติกองอยู่ห้องแรกอะ
ให้ผีมันเดินควานหาไปในฝูงอีดำนี่ไป ใครซวยก็ซวยไป
อ้าวส่งท้ายว่ะ
ไอหมูสองคนวะ
เราต้องจิตแข็งเลยนะ
ส่งท้ายว่ะ
พวกเรา
โอ้ใครบ้างวะน่ะ
หาห้องโล่งๆหน่อยวะ
โอ้ใครบ้างวะน่ะข้างบนนั้นน่ะ
เนี่ยแหละพี่บนเนี้ย
วันนี้ละพี่
เป็นกูกูก็รู้กูไม่ยืนตรงริมๆหรอก มันกดไล่เลยไงถ้าอยู่ห้องโล่งๆอ่ะมันต้องเดินควานหา
อ๋อ
เราควรไปจากที่นี่เว้ย
เวทีไหมพี่
เออเวทีป่ะพี่
เอามาดิมาหน้าผีเลยดิมา
ก็ได้เดี๋ยวรอมันเกิดรอผีเกิดก่อนเดี๋ยวเราค่อยสวนมันลงไปบนเวทีแล้วค่อยแยกร่างกัน
สวนเลยใช่ไหมพี่จะสวนใส่หน้าผมเลยใช่ไหม
คือแล้วผีเขาของเขาก็อยู่ห้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันหายตัวมา
วิ่งไปนู่นแล้ว
มันกำลังจะขึ้นมา
The Fat The Fat
ถ้าพร้อมแล้วไปแยกร่างเลยพวกเรามาแล้ว มาแล้วเร็วแยกร่างเร็ว อย่าให้มันจับได้นะ
แยกร่างไหมเรา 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 ไอ้นี่ ใครขึ้นข้างบนใครขึ้นข้างบนใครขึ้นข้างบน
ผีตามหลังกูมาแล้ว
ใครใครฮะฮะ
ทำไมมีผีสองตัววะ
ส่งท้ายเหรอส่งท้ายเหรอ
โอ้ตามกูมาติดๆเลยเนี่ย
พี่เคยดูอินซีเดียสเปล่า
ชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย
ผีอย่างผมอ่ะ
อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน อีกตัวอยู่ไหนวะ
แตกชิบหายหมดเลยจบอย่างเร็ว
แบบนี้ไม่ค่อย work
อีนั่นไงยืนอยู่นั่นน่ะไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่พี่ตัวปลอม
ไม่ใช่
อ้าวเรียบร้อย
โอ้อะไรเนี่ย
เกมไวว่ะ
ไวก็ไวเลย
เรื่องอะไรของพวกหรือวะ
แผนใครเนี่ยไหนบอก แผนใคร
แบบนี้นะ
หรือไม่มาพร้อมกันอ่ะ
ไม่รู้เห็นใครกระโดดลงมาไล่คนแรกเลยอะ
ตายหมดแล้วอ่ะ
วันนี้พวกว่าขอลาไปก่อน สวัสดี
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เสีย
เฟลทุกกรณี
โคตรเฟลอ่ะ
หากดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ